ล่าสุดใหม่ดาวิกาก็เผยเรื่อง ลำบากในชีวิตนั่นเอง หลังจากผ่าน มันมาใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาอีเวนท์ที่ได้สัมภาษณ์ถึงเรื่องต่างๆ และหนึ่งในประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างลุ้นขึ้นมาเปรียบเทียบแปลงตัวเองผันตัวเองมาสั้นๆ โดยเธอโดยใหม่นั้นก็ได้เผยอีกว่า ดาวิก็ไม่ค่อยบอกใครว่ามาก่อนเลยว่าตัวเองเป็นคนเบื่อ กลางปีที่แล้วนั่นเองตัดผมเพราะว่ารับโปรเจกต์หนึ่งที่ไว้ให้ตัดผมสั้นเลยข้างข้างหลังใช้ชีวิตแบบใน ใส่วิกตลอดเลยค่ะ มันก็ถึงจุดหนึ่งในชีวิตของเราอยากจะทำอะไรสักอย่างที่เรา เบื่อตัวตัวเราเองมากๆนั่นเอง อยากตัดผมมันก็เลยก็เลยดีนะคะ ให้รู้สึกว่าแบบเราเป็นตัว เรานั่นเอง แต่ตอนนี้ต่อไปผมก็ลำบากมากๆค่ะ พร้อมกับมากๆคันมากๆค่ะ และเราก็ทำเพื่อโปรเจกต์นี้เลย ผู้กำกับก็ อินมากๆ เราก็เลยเปลี่ยนไม่ใช่ให้ใหม่ดาวิเลยค่ะ คลิปแบบเขาอะไรแบบเขาเราก็พร้อมบุยลุยนั่นเอง แต่ละตอนนั้นก็ดีมากๆ แต่ไม่มีอะไรเลย ตอนนั้นเราออกไปเจอคนแต่ละคนก็ไม่ชอบเจอใหม่เลยค่ะ เพราะว่าตาใหม่เปลี่ยนไป ถ้าไม่จบโปรเจกต์ใหม่ปล่อยให้เขาเรียกต่อแอคเตอร์ไปไม่ได้เพราะเราตัวเองออกมายากมากนะคะ ถ้ามีโปรเจกต์ไหนอีกใหม่ๆก็จะเลือกทำนี้ค่ะ และเราก็ไปหาดูลำนับบัตรนั้น บัตรจิตแพทย์หรือเมื่อรักษาตัวเองในสุขภาพของ ที่มาบัวหนึ่งใหม่ เพราะว่าตอนนี้ใหม่ก็สมบูรณ์มากๆค่ะ ตอนนี้ใหม่ก็อยากพูดเลยว่าเป็นโรคอะไร แต่เราก็คิด แต่เราก็คิด แต่เราก็จะกินยาช่วยนั่นเอง